ตัวแทนคณะรองผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาทั่วประเทศ คัดค้านการแต่งตั้งผู้อำนวยการสถานศึกษา เนื่องจากเห็นการประกาศแต่งตั้งเป็นไปอย่างเร่งรีบและไม่รอบคอบค่ะ ตัวแทนคณะรองผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาทั่วประเทศ ที่คัดค้านการแต่งตั้งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ยื่นหนังสือให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ตรวจสอบกระบวนการคัดเลือกบุคคล เพื่อบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ที่ประกาศผลไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา โดยมีนางรัคนาตันทวุฒโธ หัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้แทนรับหนังสือ เนื่องจากเห็นว่าระยะเวลาในการดำเนินการรับสมัคร คัดเลือกและแต่งตั้งเร่งรีบเกินไป ขาดความละเอียดรอบคอบ และการประเมินไม่เป็นไปตามตัวชี้วัด อีกทั้งคณะกรรมการสัมภาษณ์เกินกว่าครึ่ง เป็นบุคคลที่ไม่มีประสบการณ์ในการบริหารสถานศึกษา เพราะส่วนใหญ่มาจากผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้แทนภาคอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และผู้แทนสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย จึงมองว่าคณะกรรมการไม่เข้าใจบริบทของงานอย่างแท้จริง และใช้คำถามไม่สอดคล้องกับตัวชี้วัด จึงอยากให้ยกเลิกประกาศรายชื่อผู้ได้รับการคัดเลือก และการขึ้นบัญชี ระงับการบรรจุแต่งตั้ง ให้คัดเลือกใหม่ ทั้งนี้เพื่อความเป็นธรรมโปร่งใสค่ะ